ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ เราอยู่ในเซิร์ฟ MC-TORWUT ใช่ไหมครับพี่ต่อ
ถั่วต้ม
นี่คือเซิร์ฟใหญ่ของเรานะครับ
ครับ
เป็นเซิร์ฟ Hamachi นะครับ
ครับแต่อีกในอนาคตอาจจะได้เป็นโคโลนะครับ
เราจะ ครับ นี่ก็เป็นที่บอกว่าใครเป็นอะไรบ้างนะครับ นะครับ
เออ
ของอาวุธประจำกายของแอดมินครับ ของผมก็เป็นอันนี้ครับ โยโยโย
ของข้าพเจ้าก็จะเป็นนี้นะครับ
ครับ โอเคเรามาดูจุดแจกของฟรีนะครับ
เออครับ เออ
นี่ครับ
จะ
นี่ครับ ผมก็เป็นแอดมินนะ ส่วนพี่ต่อคือเจ้าของเซิร์ฟ owner
ครับ ผมก็จะไม่ทำอะไรครับ ผมก็นอนกระดิกเท้าอยู่ที่บ้านนะครับ
ใช่ อันนี้คือจุดวาร์ปนะครับ
จะส่วนคุณนนท์เขาจะเป็นคนคอยดูแลนะครับ เอา
อ่าตกสปาว
คุณนนท์ไปไหนอ่ะ ผมไปละ
มีจุดวาร์ปอีก
โอ้
หลายอย่าง
อ่า อันนี้อาจจะ
อันนี้
เสียเลือดหน่อยครับ
พ่อค้า พ่อค้ามีถั่วไหมนะครับ
ครับ
นี่จุดตกปลานะครับ
ครับ แต่ก็ยังไม่มีจุดขายเบ็ด
ครับ อันนี้จุด enchant นะครับ
คุณนนท์ครับ ครับ คุณนนท์ครับ คุณมานี่ยังครับ คุณมาดู shop เอ็น พี ซี ยัง shop ที่ผมทำมาอย่างดีนะครับ
อ๋อ โอเค
shop นี้ก่อน shop นี้ก่อน
ได้ได้ได้ shop นี้พาดูแล้ว
อ๋อ
โอเค
ก็จะเป็นอาบังขายถั่วนะครับ
ครับ
แต่จากถั่วขายขายดาบที่แบบว่าเอาไว้หั่นถั่วเอ้ยไม่ใช่
ครับ เราจะพาไปตลาดกันก่อนนะครับ นี่ครับตลาด
อาจจะอะ รอด้วย เออ
ตลาดเสรีนะฮะ ตลาด
ครับ ซึ่งก็ยังทำมันไม่เสร็จมากมายนะครับโอเคครับ
เออใช่ วันนี้เพิ่ง ทำเป็นเปิด เปิดเซิร์ฟวันแรกฮะ
ครับ ก็จะเปิดเฉพาะในกลุ่มพวกเราก่อนใช่ไหมครับ
ครับ เดี๋ยวจะให้ ไอ ดี กับ password Hamachi นะครับ
ครับ
ใต้ description อันนี้ก็ time set
ครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมทำไมนะ โอเค
นะ
ไอไอรูปอะ <laughs> ครับ
นี่ก็คือ
ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีระบบโปรเทคนะ ไม่มีเลยอะ ครับ
บ้านโฮมโซนนะฮะ โอ้ ฝนตก
แต่นะครับ เราต้องนอนนะนะครับ
โอเค
เออส่วนบ้านหลังนี้ก็จะเป็นแบบ
เจ็ด
โอเค ส่วนบ้านหลังนี้ก็จะเป็นแอดมินอีกคนหนึ่งทำนะครับ แอดมินที่คุณแอดมินที่อภานะครับ
อ่ะมานอน
โอเคครับ เออ
โอเค นะครับ
ครับ
ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ
ครับ
เดี๋ยว เราจะคุยทาง Skype ไหม หรือว่า ที เอส สาม
ครับก็แล้วแต่ครับ ก็ ที เอส สามหรือ Skype ก็ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้
ผมจะเอาคนที่ไว้ใจมันได้ดีที่สุดนะครับ
ให้ชื่อ Skype ของพี่ต่อใน description นะครับ
อาจจะครับ ได้ครับ
นะ
ให้ชื่อ Skype คุณด้วยสิครับเผื่อผมไม่อยู่อ่ะ
ไม่เอาครับ
เอากลับ
ผมความลับครับ
โอเคครับงั้นผมก็ได้ครับ
โอเค เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เออ ถ้าใครเข้าเซิร์ฟเป็นคนแรกนะครับ แบบไม่ใช่กลุ่มพวกเราจะให้เป็น staff
เยี่ยม ผมก็ใช้ได้ครับ
staff นะครับ ถ้าคนที่สองก็เป็น staff เหมือนกัน แต่แค่สามวันนะครับ ขอจบ
ครับ
คลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ